นิพพานอธิวจนะ คำว่านิพพาน ในข้อความในสูตรอื่นๆเป็นอันมากได้ทรงแสดงไว้ด้วยอธิวจนะ คือคำแทนชื่อต่างๆกัน คือทรงแสดงไว้ด้วยคำว่า อสังขตะ คือธรรมที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งหรือปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ อนัตตะ คือธรรมที่ไม่น้อมไปในสิ่งใดหรือสิ่งใดน้อมไปไม่ได้ อนาสวะ คือไม่มีอาสวะอันเป็นสิ่งเศร้าหมองโดยประการทั้งปวง สัจจะ คือของจริงเพียงสิ่งเดียวไม่มีสิ่งที่สองเทียบ ปาระ คือฝั่งนอกที่กิเลสและทุกข์ตามไปไม่ถึง นิปุณะ คือสิ่งละเอียดอ่อนสำหรับการศึกษาและปฏิบัติไม่มีสิ่งใดยิ่งกว่า สุทุทสะ คืออันผู้ไม่สิ้นอาสวะเห็นได้ยากที่สุด อัจฉระ คือไม่มีความคร่ำคร่าลงโดยประการทั้งปวง ทุวะ คือยั่งยืนมั่นคงไม่แปรผัน อัปปโลกินะ คือเป็นที่จ้องมองแห่งสัตว์เพื่อการบรรลุถึง อนิทัศนะ คือไม่มีการแสดงออกทางวัตถุหรือทางตา ผู้อื่นพลอยเห็นด้วยไม่ได้ นิปปปัญจะ คือไม่มีเครื่องกีดกั้นให้เนิ่นช้าเพราะว่างจากกิเลส สันตะ คือสงบระงับจากการปรุงแต่งเสียดแทงเผาลน อมตะ คือไม่ตายเพราะไม่มีการเกิดเพราะไม่อยู่ในอำนาจเหตุปัจจัย ปณีตะ คือประณีตละเอียดเพราะพ้นไปจากความเป็นรูปธรรมและนามธรรม ศิวะ คือสงบเย็นเพราะไม่มีไฟกิเลสและไฟทุกข์ เขมะ คือเกษมจากสิ่งรบกวนทุกชนิด ตัณหขยะ คือเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาหรือภาวะสิ้นสุดแห่งตัณหา อัจฉริยะ คือน่าอัศจรรย์ไม่มีสิ่งใดน่าอัศจรรย์เท่า อภุตะ คือประหลาดควรนำมาบอกกล่าวในฐานะสิ่งที่ไม่เคยบอกกล่าว อนีติกะ คือไม่มีเสนียดจันไรเพราะพ้นดีพ้นชั่ว อนีติกธรรมะ คือมีปกติภาวะไม่มีเสนียดจันไรเป็นธรรมดา อัพยาปัชชะ คือไม่มีความเบียดเบียนเป็นสภาวะ วิราคะ คือไม่มีความย้อมติดในสิ่งใด มีแต่จะทำให้คลายออก สุทธิ คือบริสุทธิ์หมดจดเพราะไม่มีที่ตั้งแห่งความเศร้าหมอง มุตติ คือเป็นความปล่อยความหลุดจากความยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทาน อนาลยะ คือไม่เป็นที่ตั้งที่อาศัยแห่งกิเลสและความทุกข์ ทีปะ คือเป็นดวงประทีปที่พึ่งของสัตว์ผู้ตกจมอยู่ในความมืดคืออวิชชา เลนะ คือเป็นเสมือนที่หลบซ่อนจากภัยของสัตว์ผู้หนีภัย ตานะ คือเป็นเสมือนที่ต้านทานของสัตว์ผู้แสวงหาที่ต้านทานข้าศึกศัตรู สรณะ คือเป็นที่แล่นไปสู่แห่งจิตที่รู้สึกว่ามีภัยต้องการที่พึ่ง ปรายณะ คือเป็นเป้าหมายในเบื้องหน้าแห่งสัตว์ผู้เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ